mẹ đăng khoa hôn mẹ đăng khoa hôn mẹ đăng khoa hôn mẹ đăng hết dưới bông khoa hôn mẹ đăng khoa hôn mẹ đăng เดี๋ยวจะเห็นกวางนี้เล้ตอนนี้นก็ไม่ค่อยกันละอากาศเย็นสบายสบายกวางนี่ถ้าถ้าคนบพ้นผมมาละลายสิมันจะไปอยู่เป็นหมู เป็นกุ้มไว้ยท่าน,ท,านท่านเห็นไม่จะเห็นหลายเลยถ้าเป็นม้วันซุกวันเสาดิโค้ดมันหลนี่กว้ามันจะแตกรกระแทกกระจายมันจะมีโ,ลลโอากาศอยู่ไปคิดรถล,ลเอาดิวะ่ะมาไว้ถ้าคันได้นี่ก็อยากได้เอาลงมาอยากได้นี่ใส่บูเบอร์รี่ลายนะโนมันหักแสบเลยตัวอยู่พวกเขาแสบ น่อยบายใหญ่สมเสบร็จเป่ะไม่ต้องเียนอะไรนะเออเต็มเลยีรยอมันเสบะไรคันขายอยู่ตลาดมันก็คยเสบายตลาดวลามันสุกแล้มันจะจืดอันนี้เวลามันสุกมันยังสมหวานอยู่ข้งมอกว้างหมดนี่งม่ได้เนาะอ้าถูกบุยเต็มเลย

อ๋อโอมเลยนะจ้อยเขาเก็บขายหมวกกันนั้นนะคนเมียนของเขานะอยู่ใกล้รถนาทยิ้มนั่ง้งตอนเศร้าเลยมันมากเน่ตอนราข้ามเราข้ามเขาออก ก้องอยิ้งก่อนบนหน้าคนหน้าหมากว่างมไดตขาาข่าตนตรงๆ้าามีเหือเราเหือมันลงในขึ้นไปิีงทุบวนมันหลายกว่างเดี่ยวลงกนลง,นนลงส่ยมื เงียบเลยเงียบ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 อืมอืมีหนกอนที่โัวเลยบังใบเยียวยาวพงอะอยียวยาวมาลอกหลากว่างวันนี้บ่รมาน มีคนละล้อทานกินหลายเกินไปยิงนกไปื่อกี้นกนกยิงนกเนื้อนกปลาร์เข้าป่าเขาลดไปนะครับในแก้วแตกเงินแตกหมดเด็ก นอนอยู่บนภูเขานอน,นเ,เย็นอนะไรเย่างเงี้ยดังไฟเลยน,ะนกสองตัวเลยทีททน ฝนจะตกได้ตกดีทำได้แหละกวางนัเนีองนี่มันก็ลกกว้างเอากาศข้ากันาะนา เอ้ยเลยก็ได้ในน,นน้องเองอยู่ข้างทางนี่มันนั่นพักพรอยู่ข้างทางนี่คักขนาดเลยสุยน,น้มสวยงามส่วงน,นี้นกมันยังบอกมันยังบอกออกมาอันทางหลามันยังบอกท่านหนาว อยู mm. ่ในปลาเลยเย้มันได้สามตัวยังนี้ยิงกวางยิงที่มึงนี่เหนื่อยแล้วเว้ยขายมันฝนตกเลยน้องคนหนึ่งเดือนนฝนตก ปืนเขาแห้งกันตึ้งลกนี่เขาเขสนี่เขาให้แต่ซิปตัวต่อคน้นนี่ถ้ามันมีหลายกว่าสองตายหยกก็ได้พลัสซิปก็เป็นได้เศร้าตัวกุราเซียนคืนก็ไยิ่งกว่าอะไรนะ มีถอันนั้น่หนรถตัวเลิกเขาไปเลิกเลิกนลับใส,เเใใสเ่เลยโตตัวยังไล่หลับย่าไมหลับแล้วโลิรเลย ใช่ 我老婆นอน，我。 พมกเห็ดพวกเห็ดพวกเห็ดพวกป่าเนี่ยพวกเครื่องไห้ป่านี่ล้ำเด้อเครื่องไหป้ป่าเลยแต่ก่อนว่าน้ำล้ำโอ้จนตีนเสียงปืนเขาแต่ละครั้ง <i> นี่เห็ดนี่มกเห็ดดังแช่ดัง,ดง,ดง,ดงระเบิเขาหมอ้อกาจระเข้มาจากเมืองไทยของไทยนี่ ตัว,นะวไปแช่แข็งมันบกเอนมันบไม่ไม่เานาะเคองี้มันก็อาดีอาไมันก็เอาเครื่องี้มันก็ได้นะอีกเดือนหน้านกมันจงหล่นะเดี๋ยวนี้มันอยู่ในปากก่าลในป่าลกนี่ไม่ยิ่งกว้างไ่ได้กว้างอะยิ่ง ก็ on, o, German, อันอันเครื่องไมปาเนี่ยน่มกเฮ็ดล้ำล้ำล้ำแคบแคบ้อง้ๆอ้สมองแช่มทนมองจะไม่ได้แคกองฝรั่งเขามากินเราที่นั่นเลย ฮอดน้ำก็จะไปบ้านฮอดน้ำฮอดน้ำฝนตกฝนตกก็ฮอดฝนตกก็ฮอดฝนตกว่าอะไรหนูอันนี้มันเป็นกฎของเขาเป็นอันชิงกับ่วัญมันนี่เอาอะไรมาเอา